น้องภู วันนี้พามาเขื่อนอะไรมาเที่ยวอะไรพาพาพามาเที่ยวอะไรเขื่อนอะไรเนี่ยเขื่อนรัชประภาเขื่อนเชี่ยวหลาน จำไม่ได้นะ เออตัวเองเป็นคนนำเที่ยวนะ <laughs> หมดสภาพ อืม ดูเขื่อนเชี่ยวหลานหน้าแล้งน้ำลดลงเยอะเลย เยอะมากลดเยอะมาก วันนี้จะเห็นช้างไหมเนี่ย พี่เล็กพาไปนั่งเรือ <laughs> พาล่องเรือพาไป ดูเรือ ดูนั่นดูเรือ บ่าวเพชรจะพาไปนั่งเรือเที่ยวเขื่อนเชี่ยวหลาน กับแอดมินน้อย น้องภู นู่นน่ะแอดมินน่ะน้องภูถือธงสีแดงนู่นน่ะเดินตามมาแล้ว ภูระวังล้มเนอะ อืม นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยลงเรือแล้วกัน เขื่อนเชี่ยวหลานหน้าแล้งเนี่ยน้ำลดลงไปเยอะเลยอ่ะ เห็นก็บอกว่าหน้าแล้งเนี่ยอาจจะเจอลิเจอไม่ใช่เจอช้าง Combien de personnes là-bas? ลงเลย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 เออเพราะ เออ Portez le gilet de sauvetage à tout le monde, hein? Gilet de sauvetage. Le gilet de sauvetage. สวัสดีครับ พี่กล้วยวันนี้พี่กล้วยพาเที่ยวเรือ เป็นเป็นคนขับเรือ Comment il est? Les Réunionnais? Ça va? อ่าน้องภูภูทางนี้ลูกสวัสดีครับยิ้มหน่อยจุลมงเลยละ จุลมงเลยกายา เฮ้ย เรียกเฮ้ย les les Réunionnais les comment? Ya ya l'amour les comment? L'amour les ดู <laughs> โอเคล่องเรือกันโน่นเอฟซีตั้งนั่งมองทำดูธรรมชาติ โอ้ ครั้งแรกเป็นไงมั่งครั้งแรกเป็นไง ครั้งแรกมานี่เป็นไงตื่นเต้น ตื่นเต้น <laughs> ตื่นเต้น
J'ai pris zéro virgule zéro un.
อ่าน้องภู เมาเรือไหม เมาเรือป่ะเมาไหมไม่เมานะ <laughs>
Ça fait l'embarcation, la mer.
แล้วจุดนี้เขาจะ เนี่ยถ่ายถ่ายสวยๆตรงนี้มุมสวยๆเนี่ย ภูตัวแข็งนั่งตัวแข็งเลยลูก อ่ะนั่งตัวแข็งเลยเป็นไง ใช่ไหมอ่ะภูภูนั่งตัวแข็งเลยเนี่ยมันกลัวเหรอ Il est, il est assis debout comme le morceau de bois. <laughs>
Tu lui as dit de se déplacer pour prendre une photo. Mais il veut pas.
Je vais, je voulais demander pour euh, le relaxer, pour le détendre.
Ouais, ouais, ouais.
Ah, je vais pas.
Euh,
Ah,
l'eau, il fait plus, hein.
il est monté jusqu'à là-bas.
Le niveau, le niveau de l'eau.
Oui, oui, oui.
Il est descendu là.
C'est descendu maintenant, ouais. Là, c'est niveau d'eau dans la saison de pluie. Ouais. À côté d'ici, il y a à peu près euh, trente mètres de profondeur. Ouais.
C'est quand même profond, hein.
Ouais.
Venez, on fait photo des trois amis.
นี่จุดชม วิวของเขาสามเกลอทุกคน
J'attends qu'on se rapproche. Allez, là-bas, il fait au salut, là-bas, t'as les...
Ça.
Allez, allez,
Nos amis. Amis. C'est notre ami.
Dis, dis, dis,
เขาสามเกลอทุกคน
Et il y en a, et il y en a quatre, super.